สวัสดีครับ มาพบกับฝ่ายวิเคราะห์อีกแล้วนะครับสำหรับรายการ Expert Series นะครับทุกวันศุกร์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมีประเด็นเอ่อเรื่องของการ ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับของกนง.นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ในรอบที่ผ่านมานะครับรอบวันที่แปด เอ่อ แปดมิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับก็คงดอกเบี้ยนโยบายแต่นะครับมันมี รีมาร์กไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเสียงโหวตนะครับที่คงดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างสูสีคู่คี่กันมากเลยนะครับก็คือสี่ต่อสามนะครับมีสามเสียงนะครับที่คิดว่าน่าจะต้องการให้ขึ้นนะครับสี่เสียงเนี่ยยังให้คงอยู่นะครับเอ่อเดิมเนี่ยนะครับตลาดก็ มีคาดการณ์เสียงแตกเหมือนกันนะครับแต่ นะครับก็คงจะไม่ได้คาดการณ์ว่าโอกาสที่มันจะปรับขึ้นตัวของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันใกล้เข้ามา ขนาดนี้แล้วนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับเงินเฟ้อนะครับในประเทศไทยเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนล่าสุดเนี่ย ถึงแม้ถึงแม้ว่าเงินเฟ้อค่อนข้างสูงก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็น เงินเฟ้อที่มาจากเรื่องของต้นทุนเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นเงินเฟ้อจากฝั่งต้นทุนเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็จะพูดกันว่ามันไม่ช่วยเท่าไหร่นะครับสำหรับการที่ จะ ลดความร้อนแรงทางด้านเศรษฐกิจลงนะครับเพราะว่าต้นทุนยังไงมันก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คิดว่านะครับในช่วงที่เหลือของปีนะครับมันก็จะมีการประชุมอีกสักสามครั้งนะครับเดือนสิงหากันยาแล้วก็พฤศจิกานะครับการประชุมสามครั้งเนี้ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเห็นการปรับขึ้น ดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเสียงที่สี่ต่อสามเนี่ยมันค่อนข้างก้ำกึ่งแล้วนะครับแล้วก็ใน <coughs> ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเห็นเงินเฟ้อที่มันยังอยู่ในระดับสูงหรือปรับตัวสูงขึ้นมาอีกได้นะครับเพราะว่า เงินเฟ้อที่รายงานรายงานเดือนล่าสุดนะครับมันเป็น เงินเฟ้อที่ยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของการปรับ น้ำมันดีเซลนะครับอีกสองรอบด้วยซ้ำนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็อาจจะมีการปรับน้ำมันดีเซลขึ้นอีกก็เป็นได้นะครับเพราะว่าน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเข้าไปแล้วนะครับต่อบาร์เรล เพราะฉะนั้นนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างตรงนี้นะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้การประชุมกนง.รอบถัดๆถัดๆไปนะครับเดือนกันยาขอโทษครับเดือนสิงหากันยาแล้วก็พฤศจิกาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวของดอกเบี้ยนโยบายขึ้นนะครับคราวนี้นะครับถ้ามีการปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็มักจะพูดกันนะครับว่า ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ยเป็นบวกต่อกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นลบต่อกลุ่มธนาคารที่เน้น สินเชื่อเช่าซื้อนะครับ ซึ่งราคาหุ้นในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับพอรับรู้ข่าวเรื่องของกนง.รอบล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ ใน รอบนี้นะครับเรามองว่า อาจจะวิเคราะห์แบบนั้นไม่ได้นะครับธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่จากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมานะครับเราก็มองว่ามันอาจจะ ร้อนแรงเกินไปนะครับที่บอกว่า ธนาคารขนาดใหญ่อาจจะไม่ได้รับผลบวกเต็มที่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเราต้องแยกก่อนนะครับว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในช่วงที่เศรษฐกิจดีนะครับแน่นอนว่ามันส่งผลบวกต่อกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า loan demand ก็ยังมีนะครับแล้ว margin ก็จะดีขึ้นนะครับตัวของ นิม จะดีขึ้นนะครับแต่ในสถานการณ์ที่เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ย ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีมากนะครับอันนี้มันปรับ ดอกเบี้ยด้วยความจำใจว่าต้องควบคุมเงินเฟ้อนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า loan demand อาจจะไม่ได้มานะครับถึงแม้ว่า margin อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่า loan demand ก็อาจจะลดลงได้เพราะว่า ดอกเบี้ยเพิ่ม loan demand ก็ยิ่งลดนะครับมันก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าราคาหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงเนี่ย มันก็อาจจะ ขึ้นมามากเกินไปนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับในกลุ่มแบงค์นะครับเรามองว่าก็อาจจะ ไปเน้น Selective Buy เหมือนเดิมนะครับก็ เรายังคงเลือกตัว ของ บี บี แอล แล้วก็ เอส ซี บี นะครับสองตัวนี้ถึงแม้ว่าจะปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังพอมี upside ที่น่าสนใจนะครับเมื่อเทียบกับหุ้น ธนาคารขนาดใหญ่อื่นๆในกลุ่มนะครับส่วนธนาคารขนาดเล็กที่เน้นเช่าซื้อนะครับแน่นอนนะครับว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยมันปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ไม่เป็นผลบวกกับเขาอยู่แล้วนะครับเราก็ ในเชิงกลยุทธ์นะครับเราก็อาจจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับสำหรับผมก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ